สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบุญสามวาวันนี้นะครับ ก็พาท่านมาชมหลวงพ่อขอมต่อนะครับ ก็เป็น พิมพ์สมเด็จ เหมือนกันนะครับ เพราะว่ายังมี พระอีกหลายพิมพ์มากเลยนะครับ อันนี้ผมก็คัดแต่พิมพ์ ที่สวยๆ เอาพิมพ์สมเด็จก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ในปี 2505 เนี่ย หลวงพ่อขอมเนี่ยได้สร้างพระ ครั้งยิ่งใหญ่มากนะครับ มีด้วยกันหลายพิมพ์นะครับ แต่ว่าวันนี้ลองดูพิมพ์สมเด็จก่อนนะครับ ซึ่งพิมพ์สมเด็จเนี่ยก็เป็นพิมพ์ สี่เหลี่ยม แต่ว่า องค์พระเนี่ยท่านก็จะนำรูปของ สมเด็จพระพุทธโคดมนะครับ ซึ่งเป็นพระประธานองค์ที่ใหญ่ที่สุด ในวัดเนี่ยนะครับ ก็เป็น พระองค์ใหญ่นะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยมาจำลองในรูปของพระเครื่องนะครับ ก็มีด้วยกันหลายพิมพ์ วันนี้ก็มี ทั้ง พิมพ์สมาธิ พิมพ์สะดุ้งมารนะครับ มีทั้งเสาห้าแล้วก็พุทโธนะครับ หลังพุทโธก็มี วันนี้ก็นำมาเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ก็นับว่าเป็นพระที่ทุกวันนี้ก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีเห็น ในพระเหมาหรือพระที่ราคาไม่สูงแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าก็จะมีการเก็บพระหลวงพ่อขอมเนี่ยเป็น เก็บไป ให้เช่าบูชาเนี่ยเป็นล่ำเป็นสันแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีมา ให้เช่าแบบถูกๆไม่ถึงร้อยอะไรเงี้ยไม่มีแล้วนะครับ ก็เริ่มมีคนเช่าหากันที่วัดเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ ราคานะถ้ายุคถึงหลวงพ่อขอมเนี่ย ก็ ต้องเป็น หลักหลายร้อยหรือหลักพันทีเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ที่วัดก็จะมีรุ่นใหม่ๆที่ไม่ทันท่านนะครับ ให้เช่าบูชาแทน เพราะรุ่นเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ในมือนักสะสมพระเครื่องเนี่ยแทบจะหมดแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ นำมาให้ท่านชม เป็นบางส่วนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆทยอยให้ท่านชมแล้วกัน วันนี้เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ9ฐาน9ชั้น นะครับ ฐาน9ชั้นเนี่ยก็เห็นไหมฮะรูปเป็นพระพุทธโคดมนะครับ เป็นลักษณะของพระพุทธพระประธานเลยนะครับ แล้วก็มีฐาน ขาโต๊ะข้างล่างนะครับ ก็ผมว่าช่างก็น่าจะเป็นคนเดียวกันแกะนะครับ สวยงามมากหลายๆพิมพ์เนี่ยนะครับ ข้างหลังก็จะมีคำว่าหลวงพ่อขอม แล้วก็มีใบโพ นะครับ ในบ้านเพื่อนๆเนี่ยผมว่าอาจจะมีอยู่ที่ก็ได้นะครับเพราะแต่ก่อนเนี่ยก็แจกกัน มากมายนะครับท่านทำเยอะ ก็เลยดูเหมือนจะไม่ค่อยมีราคาแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระของท่านเนี่ย นับว่ามีความขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับในปี05เนี่ยมีเกจิดังๆเยอะ แล้วก็มีอย่าง อาทิเช่นก็หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่แล้วก็พิมพ์นี้เองนะครับที่เป็นลักษณะพระพุทธโคดมเนี่ย ในสมเด็จของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ก็มีคล้ายๆกันนะครับแต่ท่านจะฝังตะกรุด ด้านหน้าเลย อันนี้ด้านหลังปั๊มไม่ชัดนะครับก็เป็นหลวงพ่อขอมเหมือนกันมีใบโพ แต่ว่าพระท่านทำมือนะครับสังเกตได้ว่าการกดพิมพ์เนี่ยก็จะไม่สม่ำเสมอไม่เรียบร้อย นะครับเหมือนกับการใช้เครื่อง ท่านทำมือก็คงมีพระเณร นะครับลูกศิษย์วัดช่วยกันทำนะครับ การผสมดินเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ทุกองค์นะครับแล้วแต่เข้มอ่อนแก่ อันนี้เป็นพิมพ์พุทโธหลังพุทโธนะครับอันนี้หลังพุทโธ หลังพุทโธเนี่ย ผมว่าพิมพ์ทรงเนี่ยจะละเอียดสวยงามแสดงว่าสร้างก่อนนะครับ เนี่ยหน้าตาของพระเนี่ยจะชัดมากเลยนะครับ หน้าขององค์พระเนี่ยจะชัดมากนะครับเม็ดพระศกเนี่ยยังเห็นเป็น เม็ดๆเลยนะครับแต่องค์ที่สวยๆเนี่ย คมชัดมากเลยนะครับ พิมพ์เนี่ยจะเหมือนกับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ แต่คิดว่าน่าจะหลวงพ่อขอบเนี่ยน่าจะสร้างก่อนนะครับเพราะสร้างปี 2505 หลวงพ่อมุ้ยจะสร้างทีหลังหรือเปล่านะครับก็อันนี้ก็ ลอง ค้นหา <laughs> ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นพิมพ์เสาห้านะครับพิมพ์เสาห้าเนี่ยด้านหลังจะมีปั๊มว่า5เสา5นะครับพุทโธแล้วก็เสาห้า ก็ พุทโธเสาห้าเนี่ยกลับได้รับความนิยมมากกว่านะครับเพราะว่าเป็นพระหนา แต่ว่าผมว่าพุทโธเสาห้าเนี่ยน่าจะสร้างทีหลัง พุทโธนะครับหลังพุทโธธรรมดาเนี่ยเพราะว่าพิมพ์เสาห้าด้านหลังเสาห้าเนี่ยจะไม่ชัดนะครับส่วนใหญ่จะ หน้าพระจะไม่ชัดใช้บล็อกเดียวกันแน่ๆนะครับ แสดงว่าน่าจะกดพิมพ์ทีหลัง แล้วก็เนื้อหาเนี่ยทาง รุ่นพุทโธที่ไม่มีเสาห้าเนี่ยก็จะคมชัดแล้วก็ เนื้อก็จะดูเก่ากว่านะครับ อันนี้เท็จจริงประการใดก็ คอมเมนต์มาได้นะครับแต่ผมก็ตามความ พิจารณาของผมเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็สร้างเรียกว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าผมว่าพุทโธธรรมดาเนี่ยกดพิมพ์ก่อน แล้วเสาห้าอาจจะสร้างเพิ่มทีหลัง แล้วก็มีอีกพิมพ์หนึ่งนะครับก็เป็นพิมพ์ พิมพ์มารวิชัยนะครับ เขาเรียกว่าสมเด็จพุทธโคดมเลยองค์นี้นะครับเพราะว่าผมว่าพิมพ์มารวิชัยก็เป็นพิมพ์ที่เป็นพระใหญ่เลยนะครับ พระใหญ่เนี่ยจะเป็นพิมพ์มารวิชัยนะครับก็ได้จำลองไว้ในรูปแบบของสมเด็จนะครับ ก็เป็น เนื้อดินเผาเหมือนกันนะครับชุบรัก อันนี้ก็หายากนะครับอันนี้ก็มีน้อยกว่าปกติมีน้อยกว่าพิมพ์สมเด็จธรรมดานะครับ วันนี้ก็มาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าพระพิมพ์สมเด็จของหลวงพ่อขอมเนี่ย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีอีกมากมายหลายพิมพ์นะครับ ก็ใครอยากจะแบ่งปันผมก็ ยินดีนะครับองค์หนึ่งก็ไม่น่าจะเกิน500 บาทเท่านั้นเอง ปี05นะครับเกจิดังหลวงพ่อกวยหลวงพ่อหลวงอาทิหลวงพ่อกวยหลวงพ่อมุ้ยเนี่ยมาปลุกเสกด้วย ก็ถือเป็น พระ พุทธคุณหลักล้านราคาหลักร้อยนะครับอีกพิมพ์หนึ่งนะครับของหลวงพ่อขอม ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างจะหายากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ที่วัดเนี่ยน่าจะถึง1,000 บาทนะครับ วันนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆได้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันหน้าก็จะได้นำพระของหลวงพ่อขอมพิมพ์ต่อๆไปเนี่ยมาให้ชมอีกนะครับว่ามีพิมพ์แปลกๆพิมพ์อะไรบ้างนะครับบางทีผมก็ถ้าอันแต่ก่อนเนี่ยเห็นเป็นหลวงพ่อขอมผมก็เก็บหมดนะครับไม่มีใครเก็บผมก็เก็บเพราะว่าเป็นพระดีราคาไม่แพงแล้วก็เป็นของแท้แน่นอน นะครับแล้วก็ คนไม่รู้ประวัติกันนึกว่าโอ้ทำเยอะทำเยอะ เดี๋ยวนี้ทำเยอะแค่ไหนก็ไม่มีแล้วครับเขาเก็บกันไปหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันหน้าก็จะแนะนำให้ท่านได้ชมพระหลวงพ่อขอมองค์พิมพ์ต่อๆไปนะครับมีทั้งเหรียญมีทั้งรูปหล่อ โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่า ไม่มี หลงตามสนามแล้วนะครับเพราะเขาเก็บกันหมดแล้ว วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ